วันนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการใช้งานนะครับ เป็น capacitive proximity นะครับ รุ่น e2k-l บางท่านอาจจะเห็นและสงสัยว่าทำไม proximity ถึงหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ปกติเราจะเคยเห็นแบบว่าเป็นทรงกระบอกแล้วก็เป็นเกลียวนะฮะ อันนี้นะครับ proximity รุ่น e2k-l นี้ถูกสร้างมาเพื่อตรวจเช็คปริมาณน้ำในแท่งแก้วนะครับ หรือในแท่งพลาสติกก็ตามนะครับ โดย proximity capacitive เนี่ยเรารู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่า proximity ชนิดนี้นะครับ จะตรวจจับความหนาแน่นจากมวลสารภายในแท่งแก้วนะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดในหลอดทดลองหลอดนี้นะครับ มีน้ำอยู่นะครับในระดับที่ proximity เกาะอยู่นะฮะ proximity ก็จะสามารถตรวจจับได้ ทีนี้เรามาดูองค์ประกอบของ proximity รุ่นนี้มั่งว่ามีอะไรกันมั่งนะครับ อย่างแรกก็คือเป็นไฟ indicator นะครับ แสดงการทำงานส่งค่า output ออกมานะครับ ส่วนที่2นะครับ เป็นตัว adjustment นะครับ หรือตัวปรับตั้งค่าในจุดนี้นะครับ ก็จะสามารถตั้งค่าได้ 12 ระดับนะครับ ทีนี้เมื่อเราเทน้ำลงไปนะครับ ถึงระดับที่ proximity หรือว่าที่เราปรับตั้งค่า sensitivity แล้วนะครับ proximity ก็จะทำงานส่ง output ออกมานะครับ หลักการง่ายๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูว่าเมื่อเทน้ำใส่ไปแล้วเนี่ย จะเกิดผลอะไรขึ้นนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะสาธิตด้วยการเทน้ำลงในหลอดพลาสติกหลอดนี้นะครับ เมื่อน้ำถึงระดับที่ proximity เกาะอยู่นะครับ proximity ก็จะส่ง output ออกมา ให้เรารู้ว่าตอนนี้นะครับ ระดับน้ำถึงในปริมาณที่เราต้องการตรวจจับแล้วนะครับ ลองดูนะครับ ผมจะเริ่มค่อยๆเทน้ำนะครับช้าๆนะครับ จะสังเกตนะครับ พอน้ำถึงในระดับปุ๊บ output ที่ indicator ตัวสีแดงตัวนี้ก็จะอ่อนนะครับ